อดีตสสพรรคเพื่อไทยค่ะยื่นฟ้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หก ท่านนะคะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หลังขยายเขตอำนาจรับคำร้องเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาค่ะ พลตำรวจเอกวิรุณฟื้นแสงนายชวลิตวิชยสุทธิ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยทนายความเดินทางเข้ายื่นฟ้องคดีต่อศาลอาญาเพื่อขอให้ดำเนินคดีกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากจำนวน หก คนในข้อหาร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากกรณีที่รับคำร้องเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหรือสว โดยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติรวมถึงยังเปิดช่องทางเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ร้องดำเนินการผิดขั้นตอนทั้งที่ตุลาการทราบดีว่าขั้นตอนทางกฎหมายต้องส่งเรื่องให้อัยการพิจารณาก่อนและกระบวนการวินิจฉัยยังมีความเร่งรีบโดยไม่รอพระบรมราชวินิจฉัยหลังจากสภามีมติผ่านวาระสามแล้วนายกรัฐมนตรีนำร่างกฎหมายขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม
ได้ก้าวล่วง เข้ามาในอำนาจของสมาชิกรัฐสภา หรือเป็นการสถาปนา แดนอำนาจของตัวเองเนี่ย ก้าวล่วงอำนาจ ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นข้อหาฉกรรจ์ เหมือนกับประหารชีวิตทางการเมือง พวกผม ทั้งๆที่ได้ใช้ อำนาจหน้าที่โดยสุจริต จึงต้องมาดำเนินการ ฟ้องคดีอาญา เพื่อขอความเป็นธรรม จากศาลอาญาปกป้องการทำหน้าที่ของพวกผม
ด้านพลตำรวจเอกวิรุณย้ำว่าการกระทำดังกล่าวของตุลาการทั้ง หก คนไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ผิดหลักนิติธรรมและเป็นการแทรกแซงการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจึงต้องมาฟ้องให้ดำเนินคดี ส่วนกระบวนการหลังจากนี้ศาลจะพิจารณาอย่างไรก็พร้อมรับฟังและหากศาลอาญามีมติรับเรื่องไว้พิจารณาก็จะได้เตรียมต่อสู้ตามกรอบของกฎหมายต่อไป